สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ กลุ่มของพวกเราก็มาถึงอนันตาริเวอร์ฮิลรีสอร์ทแล้วนะคะ
ค่ะ ก่อนทางเข้าก็จะมีจุดคัดกรองนะคะ
ว่าเป็นร่วมบายช่วงนี้เลยเนาะต้องมีจุดรับรอ่งไว้ก่อน
ใช ค่ะ
ค่ะแล้วต่อไปนะคะ ก่อนที่จะไปชมห้องพักนะคะ เราจะไปรับประทานอาหารเที่ยงกันก่อนเลยค่ะ
อ่า
เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะมาพาไปชมห้องพักกันนะคะ
โอเค ไว้เจอกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้ก่อนจะไปทานอาหารเนาะเราต้องมารับคูปองกันก่อนนี่ค่ะ
และนี่คือคูปองสีม่วงเป็นของตอนเที่ยงนะครับ แล้วจะมีอีกสีหนึ่งคือสีน้ำเงินเป็นของตอนเย็น เราจะรับในตอนเย็นนะคะ
ค่ะ กินข้าวกัน
วันนี้นะคะก็จะมีข้าวหน้าเป็ดกับก๋วยเตี๋ยว ไปกินกันเลยค่ะ
ดีค่ะ ตอนนี้นะคะ หลังจากที่พวกเราทานข้าวเสร็จนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงห้องพักกันแล้ว ห้องพักชื่ออะไรคะ
ค่ะ เรือนแพปลาเสือโตค่ะสี่สิบหกทับหนึ่ง
นี่ เดี๋ยวเราไป
ดูห้องพักกันเลยค่ะ
ชมข้างในกันเลยครับ
ได้ค่ะ
ค่ะดูห้องน้ำกันก่อนเลย อ่ากว้างมากเลย อ่าเราจะมาดูที่พักกันนะคะ จะมีเตียงสองเตียงเตียงคู่นะคะเราจะมีเพื่อนร่วมห้องด้วย
แล้วก็มีเตียงเสริมด้วยหนึ่งเตียงนะคะ
เพื่อนร่วมห้องว่าไงคะเพื่อนร่วมห้อง
เพื่อนร่วมห้องค่ะทักทายทักทาย มาดูข้างหน้ากันนะคะ ใช่หรือเปล่า
อันนี้มีมีเตียงสำรองด้วยนะคะเตียงเสริมไว้
แล้วก็จะมีที่พักที่พักข้างล่างก็จะเบิร์ไปเป็น
เราจะมีเพื่อนร่วมห้อง
อันนี้ก็คือมีร่มชูชีพเอ้ยร่ม มีเสื้อชูชีพนะคะสำหรับการเล่นได้เลยค่ะข้างล่าง
เสื้อชูชีพค่ะ อันนี้บันไดลง
สวัสดีค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาตอนเย็นแล้วเนาะพวกเราก็กำลังมาทานอาหารตอนในตอนเย็นนะคะ
สวัสดีค่ะ
จากทางอนันตาริเวอร์ฮิลนะคะไหนดูซิมีอะไรบ้างคะ
ได้ อ่า อย่างแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นลาบค่ะ ลาบ
นี่นะคะ
แล้วก็จะเป็นอ่าปลาทอดค่ะ ปลาทอด ปลาทอดค่ะ
ค่ะ
แล้วมีสเต๊ะหมูนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีตำส้มตำตำไทย
ใช่
ตำปูปลาร้าแต่หยิบไม่ทันนิดเดียว
ก็อาหารมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราขอทานอาหารกันก่อนนะคะ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ หลังจากเราก็กินเราก็กินของคาวกันไปเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูของ หวานกับผลไม้กันครับว่ามีอะไรกันบ้าง
ไปดูกันเลยค่ะ
นี่นะครับของหวานของทั้งหมดที่นี่ ไม่แน่ใจว่ายังมีอีกหรือเปล่ามีเฉาก๊วยอีกด้วยแต่ว่ากลุ่มของพวกเราไม่ค่อยกินกัน ก็จะมีแตงโมกับข้าวเกรียบปากหม้อนะฮะ
ไปกินกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้นะคะก็เป็นกิจกรรมหลังจากที่พวกเรา
ใช่
ทานข้าวกันเสร็จนะคะ ก่อนจะไปพักผ่อนตามอัธยาศัยพวกเราก็ต้องมีการทำอะไรคะ
เอ่อ เอ่อการสรุปบทเรียนของวันนี้ทั้งหมดเลยนะคะ
ใช่ค่ะว่าเราเนี่ยได้อะไรจากวันนี้บ้าง
ใช่ เป็นการเอ่อนิยามของตัวเอง
ใช่เราก็ list มาเป็นข้อๆตามที่เพื่อนกำลังเขียนอยู่เลยค่ะ
นี่นะคะก็คือ
มีตัวอย่างอะไรบ้างคะเพื่อน
ก็มีแบบว่าเออมีความมีน้ำใจมากขึ้น แล้ว ก็มีใจรักการบริการนะคะ ก็ตามนี้ค่ะ บอกไม่ได้นะคะเดี๋ยวคนอื่น
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้หลังจากที่พวกเราทานข้าวเช้ากันเสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวเราก็จะไปราชบุรีกันนะคะ แต่ว่าจะไปทำกิจกรรมอะไรนั้น ไปชมกันเลย เย้
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่สะพานแม่น้ำแควสะพานข้ามแม่น้ำแควแล้วนะคะ ความเป็นมาเป็นยังไงคะ
ค่ะสะพานข้ามแม่น้ำแควนะคะ ตั้งอยู่ตำบลท่ามะขามอำเภอเมืองกาญจนบุรีค่ะ
สะพานข้ามแม่น้ำแควนะคะ มันก็มีประวัติด้วยนะคะ อะไรบ้างคะมี
สะพานข้ามแม่น้ำแควนะคะ มีชื่อเรียกว่า รถไฟสายมรณะในอดีตนั่นเองค่ะ แล้วก็ยังได้รับการยกย่องให้เป็นสัญลักษณ์แห่งสันติภาพด้วยค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปชมบรรยากาศสะพานข้ามแม่น้ำแควกันนะคะใช่ไหมมีน
ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมใส่แมสกันด้วยนะ เพราะว่าคนเยอะ
ใช่ค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะคะ
ค่ะ
ไปดูกันเลย
นี่นะคะบรรยากาศบนสะพานข้ามแม่น้ำแคว
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ทีรามาคอตเทจนะคะ เป็นที่พักของเราในวันนี้ค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะ นี่นะคะก็จะมีสองเตียงนอนนะคะ แล้วก็มีหนึ่งเตียงเสริมค่ะ แล้วก็มีทีวีให้นะคะ เครื่องปรับอากาศ มินิบาร์ ค่ะ แล้วก็ นะคะมินิบาร์นะคะก็ ก็ยังไม่มีอะไรนะคะ ค่ะ ก็ นำเสนอแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ที่บ้านหอมเทียนค่ะ ก่อนเข้าชมนะคะก็จะให้บัตรมาหนึ่งใบนะคะ แล้วก็จุดเข้าชมได้ เข้าชมกันเลยค่ะ เข้ามาเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านขายเสื้อนะคะ คือไอเลียนนี่นะคะจะเป็นร้านนั่งชิลค่ะ สามารถถ่ายรูปได้ค่ะ
นี่เป็นจุดของจุดซื้อของฝากนะคะ สามารถซื้อได้เป็นจุดที่สองค่ะ อาจารย์คะรู้สึกยังไงบ้างมาเที่ยวบ้านหอมเทียนคะ
อ๋อ ก็มีความหลากหลายนะ เขาก็มีความคิดสร้างสรรค์เอาเทียนมา มาเป็นของประดับ อ่า ที่นี่เหมาะสำหรับเป็นชุด เป็นจุดเช็คอินที่สวยงามนะ อ่า ที่หนึ่งในสวนผึ้งนะคะ
ขอบคุณค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับการมาชมที่นี่สวยไหมคะ เพื่อนๆสามารถมาเยี่ยมชมได้ค่ะที่บ้าน หอมเทียนอำเภอสวนผึ้งค่ะ บ๊ายบาย